สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ จริงๆโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ นะชาติหน้าถ้าใครอยากรวยอยากหล่ออยากสวยนะเพราะยังต้องเกิดมาอีกอ่ะ นะไม่ว่าจะเป็นอยากรวยอยากหล่ออยากสวยอยากฉลาด นะครับมันย่อมมีมาแต่เหตุนะ แล้วก็มาจากอะไรอ่ะนะถ้าอยากรวยก็เป็นคนที่มันให้ทาน นะแบ่งปันออกไปได้นะครับอยากหล่ออยากสวยก็ต้องมีศีล นะครับอยากจะคนฉลาดก็ต้องมีปัญญาใช้ปัญญาบ่อยๆทำบุญกุศลอะไรก็ได้ใช้ปัญญาบ่อยๆนะฟังเทศน์ฟังธรรมใช้ปัญญาบ่อยๆ ผู้นั้นก็จะเกิดมาครบนะมีทั้งความรวยไม่ยากจน หล่อสวยไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ นะแล้วก็มีปัญญาฉลาดไม่โง่เขลาไม่ถูกเขาหลอกเอานะครับ เรื่องนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ ถ้าเกิดใครภาวนาบ่อยๆจะเห็นว่าจิตเราบังคับไม่ได้จิตเราที่เจอเรื่องดีเรื่องร้ายนะเรื่องที่เป็นบุญเป็นบาปบังคับไม่ได้นะมันเป็นไปตามวิบาก พูดง่ายคือวันนี้เราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะเจอใครนะไปสถานนี้สถานที่นี้สถานที่นั้นจะเจอใครนะจะเจอมิตรหรือศัตรู นะครับจะเจอเรื่องดีเรื่องร้ายเนี่ยบังคับไม่ได้ทั้งที่เราไปนะอาจจะตั้งใจไปดีแต่เจอเรื่องร้ายนะกล่าวว่าเรื่องนี้มันเจอเรื่องร้ายบางทีก็เจอคนดีมาช่วย นะเพราะฉะนั้นมันปนเปกันอย่างนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจตามหลักพุทธนะตัวเราเนี่ยที่เขาว่าตัวเราเนี่ยนะ มันไม่ใช่รูปร่างหน้าตาของเราแบบนี้หรอกมันไม่ใช่เป็นสัตว์บุคคล จริงๆแล้วก็คือจิตนะที่มันเกิดดับเนี่ยมันทำทั้งบุญทำทั้งบาปมันก็ต้องเสวยทั้งบุญแล้วก็บาป นะจริงๆแล้วก็คือจิตเป็นนักเดินทางแต่จิตเมื่อมาประกอบกับกายนะอย่างเราก็เรียกว่าเป็นมนุษย์ นะถ้ากายมนุษย์แตกเพราะว่าตายมันไปเกิดนะในร่างของเดรัจฉานก็เรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน นะมันไปเกิดอุบัติขึ้นนะเป็นกายทิพย์ก็เป็นเทพเทวดาเป็นพรหม นะตัวเดินทางคือจิตนะเพราะฉะนั้นจิตเนี่ย นะมันถึงเก็บทั้งบุญทั้งบาปนะแล้วเวลามันเสวยวิบากมันก็บังคับไม่ได้ นะเราต้องเจอสิ่งดีสิ่งร้ายก็บังคับไม่ได้นะครับ อีกประการหนึ่งนะนอกจากว่าเราจะภาวนา นะครับแล้วเราก็เห็นลักษณะแบบนี้นะว่าเป็นไตรลักษณ์ แต่บุญบาปมันก็บังคับไม่ได้มันก็เจอเรื่องดีเรื่องร้ายก็บังคับไม่ได้ มีอีกวิชาหนึ่งที่น่าสนใจนะซึ่งผมก็ได้ฟังมานั่นคือเรื่องอภิธรรม ซึ่งหลายคนจะบอกว่าอภิธรรมนี่มันเป็นเหมือนทฤษฎีใช่ฮะเป็นทฤษฎีแต่ผมมองว่าเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจเพราะว่าแสดงจิต89จิต121ไว้น่าสนใจมาก แสดงจิตทั้งที่กระทำกรรมด้วยโลภโกรธหลงนะกระทำกรรมด้วยไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะแล้วก็เป็นจิตที่เสวยวิบาก นะด้วยบาปก็มีเสวยวิบากด้วยบุญก็มี น่าสนใจนะ ซึ่งก็แสดงถึงว่าแต่ละบุคคลเกิดมามันมีความแตกต่าง รวยหล่อสวยฉลาดนะหรือว่าเกิดมายากจนนะขี้ริ้วขี้เหร่แล้วก็โง่เขลา ล้วนมาจากเหตุนะที่เราสร้างไว้ในจิตแต่ละประเภทนะในจิต 89 จิต 121 ในพระอภิธรรมนะน่าสนใจ คือถ้าเกิดใครมีเวลาว่างๆอ่ะลองไปอ่านไปฟังดูก็ได้นะผู้ที่บรรยายพระอภิธรรมเนี่ยน่าสนใจนะผมมองแล้วมีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่สูงเลย นะแสดงถึงเหตุปัจจัยต่างๆนะจิตเกิดในลักษณะที่สร้างเหตุนะสร้างกรรมใหม่แล้วก็เป็นจิตที่เสวยวิบากกรรมเก่าด้วยก็มี แล้วก็มีจิตของโลกิยะนะจิตของฌานจิตของ โลกุตระธรรมน่าสนใจนะ ผมว่าใครมีเวลานะหลังจากที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็มาปริยัติธรรมได้ ศึกษาอภิธรรมก็สนุกดีนะสำหรับพวกที่ชอบสายวิทยาศาสตร์สายวิชาการที่เป็นทฤษฎี ซึ่งสอดคล้องนะครับตรงกับเวลาเราเจริญสติภาวนานะจิตมันบังคับไม่ได้ จิตดีจิตร้ายก็บังคับไม่ได้จิตบุญบาปให้ผลก็บังคับไม่ได้ นะมันไม่ได้เป็นไปตามความอยากเราอะมันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์แล้วมันก็ให้ผลบุญบาปนะให้ดีให้ร้ายก็บังคับไม่ได้ เป็นเช่นนั้นเองน่าสนใจจึงมานำเล่าสู่กันฟังนะเพราะฉะนั้นนี้ไม่มีอะไรบังเอิญนะครับชาติหน้าถ้าเราอยากจะรวยหล่อสวยฉลาด นะยังไม่ไปนิพพานเพราะว่ากิเลสยังไม่หมดเนี่ย ก็ให้ละบาปสั่งสมบุญนะครับแล้วก็ทำกุศลเยอะๆจะได้เป็นผู้ที่ฉลาดด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ